โอ้โหคุณผู้ชมครับลุ้นระทึกหัวใจจะวายของจริงครับสำหรับการแข่งขันฟุตซอล U19 ปีชิงแชมป์อาเซียนแล้วกันนะครับในนัดชิงชนะเลิศ หลังจากที่ในช่วงเย็นก่อนหน้านี้ U16 ปีไทยของเราเจอกับ U16 อินโดแล้วก็แพ้ไปเนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินว่าครั้งนี้คนไทยทั้งประเทศจับตามองแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยของเราตั้งแต่ชุดซีเกมชุด U16 จะแพ้อินโดหมดก็ให้มันรู้กันไปสิครับซึ่งต้องบอกว่า U19 เป็นความหวังสุดท้ายแล้วครับคือถ้าไม่ชนะ ในเกมนี้เนี่ยโอ้โหปีนี้ฟุตซอลสนั่นแน่นะครับ โดยต้องบอกว่าทีมฟุตซอลของเราครับจัดเต็มเลยนะเกมนี้ใส่สุดครับคุณผู้ชมก็ผู้รักษาประตูเป็นวัชรินทร์เกิดเงินกัปตันทีมพันทองแท้ปลื้มจิตสรวิทย์สิริสวัสดิ์ภาคภูมิเทียมตีและเศรษฐวุฒิศรีทองครับ คือจัดเต็มแบบนี้เพื่อที่จะทำยังไงก็ได้นะครับให้ทีมฟุตซอลไทยของเรานะครับเอาชนะให้ได้นะครับไม่งั้นนี่งานเข้างานงอกแบบยาวๆอย่างแน่นอน โดยเกมนัดนี้ครับในครึ่งเวลาแรกเนี่ยให้คำจำกัดความว่ามันคือความเดือดความมันได้เลยนะคือ <laughs> ทีมฟุตซอลไทยของเราเนี่ย สู้กับอินโดนีเซียในช่วงแรกก็คือพยายามจะเจาะให้ได้ส่วนอินโดก็เล่นสไตล์แบบ รับแล้วก็โต้นะครับไทยนี่ก็บุกยับเลย เจาะยังไงก็เจาะไม่เข้าพยายามแล้วพยายามอีกก็ไม่มาครับแต่ก็มาประสบความสำเร็จจนได้นะครับในนาทีที่17ครับจากทางภูมิภูชิฮวบอ่ำที่ยิงให้ไทยออกนำไปก่อน 1-0 แต่นำแล้วต้องบอกว่ามันเป็นการนำที่ไทยเรากับอินโดเดือด ครึ่งแรกเดือดมากนะครับฟาวรวมเนี่ยโอ้โหเกินอ่ะโดยเฉพาะฝั่งไทยแล้วมันมางานเข้าในช่วงท้ายเกมไง คือเราฟาวรวมเยอะเกินนะครับฟาวรวมแล้วก็พอ มีฟาวเพิ่มก็จะโดนจุดโทษจุดที่2ช่วงท้ายเกมเนี่ยเราโดนจุดโทษจุดที่2เนี่ย3ครั้งนะคือ2ครั้งแรกเอาตัวรอดได้นะครับแต่ว่าพอเสียบ่อยๆมันก็กลายว่าเราเนี่ย มาเสียประตูในวินาทีสุดท้ายคือภาพของการแข่งขัน U16 ปีตอนช่วงเย็นที่เข้ามาเลยเราโดนอินโดตีเสมอ จากที่นำอยู่ 2-1 แล้วเขาตีเสมอช่วงท้ายอ่ะ 2-2 อ่ะกลับมาครึ่งหลังแล้วเขายิงแซงเราแล้วชนะไปเลยอ่ะ พอภาพนี้มาผมคิดในใจว่าอย่าให้เกิดนะเอาดีๆนะเพราะว่าโอ้โห มันจะแพ้หมดก็ไม่ได้นะคืออินโดนีเซียเนี่ยเหมือนที่ผมเกริ่นไว้นะครับตั้งแต่รายการชิงแชมป์อาเซียนชุดใหญ่ ไล่มาจนซีเกมนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ U16 หมาดๆสดๆร้อนๆเนี่ยถ้า U19 จะเป็นแบบนั้นผมเองผมต้องบอกว่าเลยเศร้ามากนะ แต่ต้องยอมรับว่าในครึ่งแรกพอสกอร์มันเสมอ1-1ก็ยังคง รับได้อยู่ผมรับได้ยังเปิดใจกว้างอยู่เฮ้ย วันนี้มันมีข้อหนึ่งที่น่าสังเกตคือ แฟนฟุตซอลไทยเราเข้าไปชมเกมในสนามเยอะนะครับคือเข้าไปให้กำลังใจอ่ะเป็นนักชิงชนะเลิศด้วยนะครับแล้วผมว่าไทยเองก็ไม่อยากจะแพ้อินโดทุกชุดทุกรุ่นแน่ๆ ก็ เป็นไปตามคาดครับครึ่งหลังกลับมาเนี่ยทีมฟุตซอลไทยของเรา ทำได้ดีขึ้นนะครับเล่นละเอียดมากยิ่งขึ้น มาได้ประตูออกนำอีกครั้ง 2-1 ครับ จากทางด้านของสรวิทย์สิริสวัสดิ์ครับเป็นจังหวะที่เราตัดบอลได้ครับแล้วก็สรวิทย์ยิงทันทีครับยิงโคตรสวยช็อตนี้คือเป็นช็อตที่อินโดตั้งตัวไม่ทันด้วยครับออกนำอีกครั้ง 2-1 จังหวะนี้โล่งใจสุดเลยเพราะว่าโอ้โหก่อนหน้านี้นะครับเคร่งเครียดมาโดยตลอดนะครับกับสถานการณ์ของทีมฟุตซอลไทยของเรานะ คือไม่อยากให้ภาพเดิมๆมันกลับมานะครับยังไงเราก็ต้องแบบพยายามกลับมาให้ได้นะครับแล้วก็ทำได้จริงๆนะครับยิงสวยจริงๆยิงหักข้อลูกนี้เข้าไปอย่างสวยงามมากๆครับช่วยทีมชาติไทยของเรา นำอีกครั้งเป็น2-1สวยๆครับคุณผู้ชมครับ โดยต้องบอกว่าหลังจากนั้นครับ ทีมฟุตซอลไทยของเราก็ยังคงครองเกมได้ดีกว่ามีประสบการณ์และเห็นน้องๆ U16 เล่นแล้วก็ มี อารมณ์ร้อนน็อตหลุดแล้วก็ U19 ช่วงครึ่งแรกก็น็อตหลุดเหมือนกันนะครับฟาวล์รวมเยอะคราวนี้กลับมาได้แล้วก็มาได้ประตูที่3ครับจากลูกยิงลูกนี้โคตรสวยจริงๆครับ โดยทางเศรษฐวุฒิศรีทองครับ ยิงเนี่ยบอลนี่โหเรียกว่า เสียบสามเหลี่ยมพอดีเป๊ะๆเลยนะครับคือเป็นจังหวะบอลที่จับแล้ว ยิงสวยมากครับดูครับจับแล้วยิงแบบรัดกุมสวยจัดๆหนีห่างไปเป็น 3-1 ครับเกมดีกว่าด้วยครับคือ ต้องบอกว่าคราวนี้นะครับ ทีมฟุตบอลไทยของเราไม่พลาดแล้วครึ่งแรกหัวร้อนไปหน่อย เสียฟาวล์รวมเยอะทำให้ทีมเสียเปรียบนะครับกลับมาครึ่งหลังก็มีการปรับกระบวนท่าเยอะพอสมควร ขณะที่อินโดนีเซียเองเนี่ยนะครับคือเกมในครึ่งหลังก็ดู เล่นตามเกมอ่ะค่อยๆเล่นแล้วเลาะระบบไปเรื่อยๆ แล้วก็ ทำให้ไทยเราอ่ะนะครับไม่ได้เจอความกดดันเหมือนในครึ่งแรกอ่ะครึ่งแรกนี่หูอินโดนีเซียมาหนักเหลือเกินนะครับประกอบกับนะครับแข้งไทยของเราความผิดพลาดน้อยนะคือคราวนี้พอมีโอกาสแล้วจบได้คือฟุตซอลต้องแบบนี้จริงคือต้องมีโอกาสต้องจบให้ได้นะครับไป เรียกว่ายึกยักยึกยักเนี่ยมีโอกาสแล้วจบไม่ได้เนี่ยมันเหนื่อยมากนะครับ แล้วก็พอขึ้นนำ 3-1 เนี่ยทุกอย่างก็เข้าทางเราหมดนะครับอินโดนีเซียก็พยายามที่จะต้องยิงทวงคืนให้ได้นะครับแน่นอนพวกเขาก็ ทำทุกวิถีทางแหละนะครับส่วนไทยของเราก็เล่นด้วยระบบนะครับรับมือด้วยระบบแล้วก็ไม่รับต่ำด้วยนะครับเน้นดันสูงเลยให้อินโดนีเซียเล่นยากมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมจากการคว้าแชมป์ในนัดนี้ครับก็ต้องขอบคุณทีมฟุตซอล U19 ปีไทยครับที่สามารถกู้หน้าได้สำเร็จนะแชมป์ครั้งนี้เนี่ย ก็อย่างน้อยก็ทำให้อินโดไม่ต้องพูดได้โอ้โห ปีนี้ไทยฟุตซอลจะอ่อนหัดอ่อนดอยเนาะเพราะว่าอย่างน้อยก็ยังมี U19 กู้หน้าได้จริงครับการคว้าแชมป์ครั้งนี้นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่อาจจะเอามาโวหรือว่าแบบเอามาเถลิงได้นะครับแต่ถือว่าเป็นบทเรียนที่ต้องถอดกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นในปี 2568 กับฟุตซอลทีมชาติไทยนะ ที่ณปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่าในย่านอาเซียนมีเคลื่อนนะโดยเฉพาะความสามารถของอินโดนีเซียยกระดับได้ดีจริงๆคือเล่นเราแต่ละนัดนี่เหนื่อยใส่ตัวแทบขาดครับโอ้โหเรียกว่าแบบ เหนื่อยจริงๆนะครับแล้วก็รูปแบบการเล่นของพวกเขาเนี่ยนะครับมีโอกาสทำเขาทำได้ด้วยนะครับแล้วก็เล่นด้วยความเคี่ยวแบบจัด คือบางทีบางครั้งพอมันแพ้มันก็มีอาการแหยงนะคือเราดูฟุตซอลมาหลายปีอะนะครับหลายคนก็ดูเกิน10ปีอะนะครับก็รู้อยู่ว่าฟุตซอลเนี่ย ถ้าเกิดมันเคยชนะแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาชนะอยู่นะครับอินโดนีเซียเนี่ย ยอมรับเลยว่าเก่งมากนะครับที่สามารถก้าวข้ามเราไปได้เอาตรงผมคิดว่าตอนแรกน่าจะเป็นมาเลหรือเวียดนามด้วยซ้ำนะไม่ได้คาดคิดว่าจะเป็นอินโดนีเซียแต่อินโดนีเซียทำได้ดีมากนะครับวันนี้ผมเริ่มหวั่นๆแล้วคือไม่แน่นะคือถ้าเราไม่จัดตัวเต็มขนาดจัดตัวเต็มซีเกมมาแล้วซ้อมไม่สมบูรณ์ซ้อมไม่เต็มอ่ะก็โดนนะได้เหรียญเงินน่ะนะครับปกติเนี่ยฟุตซอลไทยไม่เคยพลาดเหรียญทองเลยก็ได้เหรียญเงินเพราะอินโดนีเซีย แล้วพอมาดู รายการนะครับเยาวชนนะครับชิงแชมป์อาเซียนอีกยิ่งเป็นภาพสะท้อนชัดเลยว่าอินโดนีเซียคือคู่แข่งที่ตอนนี้ผมให้เลยว่าคือเบอร์หนึ่งแล้วนะเป็นคู่แข่งอันตรายของเราในย่านอาเซียนแล้วผมเชื่อว่าอินโดนีเซียเนี่ยนะครับในระดับเอเชียจะน่ากลัวกว่านี้อีกนะครับคือด้วยความที่ระบบในอินโดเนี่ยนะครับเขาชอบเล่นฟุตบอลฟุตซอลอยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นประเทศที่แข่งขันกันสูงอยู่แล้วนะครับเรียกว่ามีพื้นที่ว่างก็แข่งคือคล้ายๆบ้านเรานะแต่ว่าอินโดนีเซียเนี่ยผมมองไว้อยู่แล้วว่าทั้งฟุตบอลทั้งฟุตซอลเนี่ยถ้าเขาเอาจริงเอาจังน่ากลัวแล้ววันนี้มันน่ากลัวจริงๆนะครับนี่แค่ฟุตซอลนะฟุตบอลนี่รัฐบาลกับสมาคมนี่เขาก็ร่วมมือผลักดันไปหาผู้เล่นโอนสัญชาติลูกครึ่งลูกเสี้ยวมาช่วยนะครับส่วนไทยเราอ่ะ ถามว่ามาตรฐานตกไหมก็ตกนะครับกับทีมชาติแล้วก็ผมว่าเรา ไม่ได้ดีดตัวเองไปไกลเยอะด้วยนะครับทั้งที่มีเวลาอยู่พอสมควรที่จะแบบสร้างระบบให้แข็งแกร่งมากกว่านี้นะก็ต้องคุยกันยาวๆครับผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการพัฒนาที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับฟุตซอลไทยของเราคือวันนี้ เราก็พัฒนาไปนะครับแต่คู่แข่งเขาก็ก้าวกระโดดนะเขาก็ตามเรามาเรื่อยๆเขาไม่ปล่อยให้เราแบบระเหยลอยชายแน่นอนก็เป็นการดีที่ในย่านอาเซียนเนี่ยมีทีมอย่างอินโดนีเซียนะ ก็ทำให้เรา รู้ตัวว่าจะต้องเล่นยังไงต่อไปนะครับต่อจากนี้เนี่ยจะประมาทไม่ได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามเนี่ยในย่านอาเซียนวันนี้เนี่ย โดยเฉพาะกลุ่ม Big Four นะครับไทยอินโดเวียดนามมาเลเซียตอนนี้ระยะห่างของความใกล้เคียงมันใกล้เคียงอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะส่วน U19 ชิงอันดับ3เนาะมาเลกับเวียดนามกลายเป็นมาเลนะโค้ชหมีนี่ก็สุดยอดมากนะครับเข้าไปทำมาเลเซียนี่ไทยกว่าจะผ่านมาเลมาได้ก็เหงือกแห้งเหมือนกันนะเหนื่อยมากเลยทีเดียวแล้วก็ต้องจับตามองกันแบบยาวสำหรับในปี 2569 ครับ ทางฟุตซอลจะมีการวางหมากและแก้ลำยังไงเกี่ยวกับสถานการณ์นี้หลังจากคู่แข่งในย่านอาเซียนดีขึ้นมาแล้วจริงๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมที่ดูเกมนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิป